มัสการพระเจ้านะครับอีกครั้งหนึ่งที่ได้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่นี่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเป็น สิ่งที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับคริสตจักรที่พระเจ้าได้ทรง จัดเตรียมที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งไว้ในคริสตจักรของพระเจ้าที่นี่นะครับก็ถือว่าคริสตจักรที่นี่เป็นคริสตจักรยังยังใหม่อยู่นะครับเป็นคริสตจักรน้องใหม่แต่ก็ขอบคุณพระเจ้ามีพี่น้องที่หิวกระหายที่จะนมัสการที่จะเข้ามาที่จะอยู่ร่วมกันในการอธิษฐานนมัสการพระเจ้าและก็ที่จะเรียนรู้ในพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยได้เติบโตขึ้นไปสู่ตามชอบน้ำพระทัยของพระเจ้า และแน่นอนทีเดียวนะครับพระเยซูคริสต์พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้คริสตจักรของพระเจ้านั้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น เมื่อพระเจ้าได้ทรงตั้งคริสตจักรของพระเจ้าไว้ในโลกนี้ สำหรับให้ผู้เชื่อทั้งหลายที่เข้ามาเป็นสถานที่ที่จะเป็นพระพร ให้คนทั้งหลายที่จะหลั่งไหลเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าในยุคสุดท้ายนี้ เหมือนกับคริสตจักรของพระเจ้าแรกที่พระเจ้าได้ทรงให้เกิดขึ้นในคริสตจักร ในพระคัมภีร์กิจการนั้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ก็คือว่าคนทั้งหลายที่ได้เชื่อในพระเจ้านั้นมีใจอย่างหนึ่งที่ หิวกระหาย นะครับมีใจที่จะขมักเขม้น ขมักเขม้นก็คือมีใจที่เต็มล้นร้อนรนเต็มล้นมีความต้องการมีความปรารถนามีความหิวกระหาย ที่จะเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า นะครับคริสตจักรไหนก็ตามถ้ามีผู้เชื่อเริ่มต้นจากเล็กน้อยเพียงไม่กี่คนนะครับ ถ้าไม่กี่คนที่นั่น หิวกระหายเหมือนกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีใจกระตือรือร้นที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้า มีใจกระตือรือร้นที่จะ ฟังพระคำของพระองค์นมัสการพระองค์อธิษฐานสามัคคีธรรมด้วยกัน แน่นอนคริสตจักรนั้น เจริญขึ้นและก็เติบโตขึ้นแน่นอน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับอาจารย์จี้ฉังที่ที่ให้โอกาสผมสำหรับการหนุนใจและแบ่งปันในพระวจนะคำของพระเจ้านะครับผมก็เพิ่งกลับไปเข้าไปที่บ้านเมื่อกี้นี่เองหลังจากวันนี้ทั้งวันที่โบสถ์นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นโอกาสที่เป็นพระพรสำหรับการอยู่ร่วมกันในพี่น้องในคริสตจักร และก็มีโอกาสตอนเย็นนี้ที่จะมาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้มีพี่น้องได้เอาพระคำของพระเจ้ามาด้วยใช่ไหมครับพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรนี้อย่างที่พี่น้องว่ามีการนมัสการกี่ครั้งนะครับปกติ สองครั้งใช่ไหมครับเช้าเย็นนะครับแต่ที่คริสตจักรที่นู่นก็มีเช้านมัสการร่วมกันและบ่ายก็จะมีกิจกรรมเรื่องของอนุชนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า เรามาเปิดในพระคำของพระเจ้าในพระวจนะคำของพระเจ้าในในเย็นวันนี้ก็คือ พระคัมภีร์หลักในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่